สวัสดีค่ะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงงานเงินรายสัปดาห์ ประจำวันที่ 17 ถึง 23 กรกฎาคม 2566 ค่ะ โอเค มาเริ่มดูกันเลยนะคะ ใบแรกของพวกคุณได้8ถ้วย The Hangman 9ถ้วย 3ดาบ Queen of Cups Justice Page of Wands 8ไม้เท้า 10ถ้วย 4ถ้วย นะคะ การงานสัปดาห์นี้ของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ดูเหมือนกับว่าพวกคุณอยากจะ ออกไปเริ่มต้น ค้นหาความหวัง ใหม่ๆนะคะ 8ถ้วยเนี่ย ไม่ใช่ว่าที่เดิม ไม่ดีหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะ แต่ว่า มันเหมือนกับว่าพวกคุณก็อยากจะ ออกไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ณ ที่แห่งใหม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เหมือนกับว่าตอนนี้มันอาจจะยัง ต้องรอคอย กับอะไรบางอย่างนะ หรือว่าบางทีเนี่ยพวกคุณอาจจะกำลังคิดหรือว่ากำลังตกตะกอน กับอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ดูว่าในสัปดาห์นี้นะ พวกคุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่นะคะ คือที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีเรื่องให้พวกคุณต้อง อึดอัดใจหรือว่าไม่สบายใจ จากหัวหน้าจากเจ้านายเป็นไปได้นะคะ โดยเฉพาะถ้าหัวหน้าหรือว่าเจ้านายคนนั้นเป็นผู้หญิงอ่ะ เขาอาจจะ กดดันคุณ หรือไม่ก็สร้างความไม่สบายใจบางอย่างในเรื่องของการทำงานให้กับพวกคุณนะคะ สัปดาห์นี้มีเกณฑ์สูงมากๆที่จะได้เริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ย ค่อนข้างที่จะโฟลว์มากนะ ดูเหมือนกับว่า มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากกับงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ในครั้งนี้นะ มันจะนำมาซึ่งความสุข ความสำเร็จ ความสมหวังให้กับพวกคุณนะคะ ในโปรเจกต์ใหม่งานใหม่นะ ในกรณีที่ถ้าใครเคย มีเรื่องอึดอัดใจไม่สบายใจ หรือว่าได้รับความไม่ยุติธรรมจากที่ทำงานจากหัวหน้าจากเจ้านายก่อนหน้านี้เนี่ย ดูว่าสัปดาห์นี้ พวกคุณจะ ได้รับ ความยุติธรรมมากขึ้น มันจะนำมาซึ่งความ เมตตาหรือว่าความจริงบางอย่างอาจจะเปิดเผยนะคะ ในบางคนที่ จะไปเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือว่าสัมภาษณ์งานเอาไว้เนี่ย ดูว่าสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับ ข่าวในเรื่องของการเซ็นสัญญาการรับเข้า ที่ทำงานใหม่นะในกรณีที่คน จะไปนะคะ สำหรับคนที่ยังอยู่ที่เดิม ดูว่าในสัปดาห์นี้จะมีสัญญาณที่ดีนะในเรื่องของการเริ่มต้น อะไรใหม่ๆหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ที่จะได้รับมอบหมายนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะดูว่าสัปดาห์นี้พวกคุณจะ รู้สึกเบื่อหน่ายกับการรอคอยนะคะไม่ว่าจะเป็นการรอคอยในเรื่องอะไรเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยดูว่ามันจะมีความเบื่อหน่ายมากๆนะกับเรื่องของการรอคอย ขอเปิดไพ่ เสริมให้อีกหน่อยนะว่า มันจะเป็นยังไงต่อเรื่องของการทำงานในสัปดาห์นี้นะคะ ต้องบุกต้องลุยต้องสู้แหละนะต้องทุ่มเทต้อง พยายามอย่างมากแล้วก็อย่าใช้อารมณ์นะคะ พวกคุณมีคนที่พร้อมที่จะ support ให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนเก่ง มีอาวุธครบมือวางแผนเก่งทำงานเก่ง นะคะ แล้วก็ดูว่าจะประสบความสำเร็จ ได้มากๆนะ แต่ว่าอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะคะ ในสัปดาห์นี้นะ บางทีมันอาจจะมีความเบื่อ หรือว่ามีเรื่องให้เราต้องหัวร้อนอารมณ์ร้อนนะคะ แต่ก็อยากให้พวกคุณชาวราศีธนูลัคนาธนูใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจ ในบางเรื่องที่มันเกิดประเด็นหรือว่าเกิดปัญหาติดขัดกับอุปสรรคใดก็แล้วแต่ อยากให้พวกคุณ มองในมุมกลับนะคะ อยากให้เปลี่ยนความคิด แล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทบทวนนะ ทุกอย่างมันจะ มีทางแก้ทางออกของมันนะคะ แล้วก็ดูว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ย สัปดาห์นี้ ปัญหาอาจจะเกิดจาก เรื่องของการที่ต้องเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆเนี่ย ดูว่ามันบางครั้งเราอาจจะยังไม่ค่อยถนัดมากพอหรือว่า มันอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวในบางอย่างบางเรื่องใน การทำงานนะคะ ซึ่งอาจจะมีปัญหาติดขัดอยู่เล็กๆน้อยๆนะ ถ้าไม่นับรวมกับพวก อารมณ์ความเบื่อหน่ายของพวกคุณน่ะ มันจะเป็นปัญหาแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ แล้วก็ดูว่าทางแก้ทางออกเนี่ย มันจะค่อนข้าง เป็นไปใน มันจะค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆ ทุกอย่างจะโฟลว์นะ ดูเหมือนกับว่าพวกคุณจะแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ ได้ อย่างดีนะ พวกคุณเป็นคนเก่ง ที่มีอาวุธครบมือนะคะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลใดๆนะ โอเค แล้วก็มาดูกันในเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยดูว่า ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะค่อนข้างราบรื่น แล้วก็ ไม่ได้ติดปัญหาในเรื่องของการเงินแต่อย่างใดนะ แต่ถ้าใครที่ติดในเรื่องของการเงินจริงๆเนี่ย อาจจะด้วยที่ มีค่าใช้จ่ายเยอะ หรือว่ายังไงก็ตามแต่ ดูเหมือนกับว่าพวกคุณจะมีทางแก้มีทางออก นะ ในท้ายที่สุดเนี่ย มันจะ สามารถรอดพ้นจากวิกฤต เหล่านี้ไปได้นะ สำหรับภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยดูว่าพวกคุณมีเกณฑ์ที่อยากจะโยกย้ายค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะด้วยความอึดอัดใจไม่สบายใจ จากหัวหน้าจากเจ้านายจากที่ทำงานที่มันเป็นอยู่ณตอนนี้นะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีความเบื่อหน่าย จากการรอคอยอะไรบางอย่างเข้ามาร่วมด้วยนะ แต่ดูว่ายังไงก็แล้วแต่พวกคุณจะสามารถแก้ไขปัญหา ทุกอย่างได้ แล้วก็รับมือกับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้รับความยุติธรรม สัปดาห์นี้มีเกณฑ์สูงมากที่พวกคุณจะได้พิสูจน์ฝีมือ แล้วก็ได้รับความยุติธรรม ที่มันจะนำพาความสุขกลับคืนมาให้กับพวกเราชาวราศีธนูลัคนาธนู นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ